ใน Clubhouse ของเราบอกว่าอาจารย์วิษณุแกเป็นนักการเมืองไปแล้วครับ แล้วผมเชื่อว่ามีคนไม่อยากให้ประเทศเดินหน้าจริง อืม นี่เป็นคำตอบนะ เป็นความขอความเห็นค่ะ
ผมผมผมอยากจะคิดแบบนี้แหละ แต่ผมไม่อยากคิด ผมไม่อยากคิดตรงๆ <laughs> ผมผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็คิดเหมือนเหมือนเหมือนที่ท่านเมื่อสักครู่นี้ครับ แต่จริงๆผมมองแบบนี้คุณตา เอ่อวันนี้เนี่ย ผมยังย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าเวลามันมีค่าทุกๆนาทีเลย ถ้าเกิดมัน มันช้าไปนิดเดียวเนี่ย ผลกระทบเกิดความเสียหาย เยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะผมกำลังพูดถึงเรื่องของ ภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งตอนนี้ต้องเรียนตรงๆนะฮะ ไม่มีใคร ที่ ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะบางกระทรวงคุณตาก็รู้อยู่ว่า รัฐมนตรีบางคนเนี่ยเขาลาออกไปแล้ว ดังนั้นไม่มีเจ้ากระทรวงอยู่นะครับ <coughs> ถึงแม้จะมีเจ้ากระทรวงอยู่เขาก็ไม่ตัดสินใจแล้วอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ปัญหาต่างๆ การใช้งบประมาณตอนนี้ถูกหยุดหยุดชะงักไว้หมดเลย เท่ากับว่าประเทศไทยปีนี้ สิบสอง เดือนเนี่ย เราสูญญากาศ สอง เดือน นะครับ คิดดูมันจะเกิดอะไรขึ้น ผมผมผมทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับว่ามันเป็นความเสียหายที่มัน ต่อให้ต่อให้มีเวลาในการที่มากอบกู้เนี่ยมันก็คง ไม่ได้ดีเหมือนเดิมเท่าที่ควร เพราะว่าอย่าลืมนะครับเราทำงาน สิบสอง เดือน แต่ปีนี้เราทำงานแค่ สิบ เดือน ซึ่งซึ่งซึ่ง productivity มันก็หายไปเยอะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้คงจะเป็นประเด็นกันนะคะ แต่ว่าต้าก็ เรารู้สึกว่าตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญน่ะ หรือว่าการวินิจฉัยของกกต.มันช้านะ ถ้าเป็นถ้าเรื่องของคุณสมบัติของคุณพิธาในการถือหุ้นสื่อเนี่ย เขาน่าจะเร่งวินิจฉัยไหม เพราะว่าข้อมูลต่างๆมันก็มีครบแล้วอะ ใช่ไหม มันทำให้แบบมันจะต้องเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์คนนู้นพูดทีคนนี้พูดที แต่ว่าต่างชาติที่เขากำลังมองประเทศไทยอยู่ ดูผลการเลือกตั้ง ดูการจัดตั้งรัฐบาลของไทย ดูว่าเขาจะวางแผนจะมาลงทุน เขาคงจะเอ่อชะลอแล้วก็ชะงักชะงักอยู่หรือเปล่า พี่ใหญ่ตอนเนี้ย
เอ่อมันไม่ได้หยุดหยุดนิ่งนะครับคุณตะ
อ๋อเหรอคะ
ดูตัวเลขจากจากการลงทุนของ บี โอ ไอ ก็ยังพอ ไปได้เรื่อยๆแบบเฉยๆ ผมใช้คำนี้นะฮะ แล้วก็อันที่สองก็คือ เอ่อความเชื่อมั่นจริงๆแล้วที่ผมบอกเมื่อวันก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีตลาดทุน นะครับ คือตลาดหุ้นนะครับ กับ กับอุตสาหกรรม ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งคนลงทุนโดยตรงมาสร้างโรงงานมาสร้างงานมาลงทุนซื้อขายในประเทศไทย เอ่อ จี ดี พี บ้านเรามีสอง สองตัวก็คือตัวหนึ่งที่เกิดจาก จี ดี พี ที่เกิดการลงทุนเกิด เกิดจ้าง การจ้างงานในประเทศไทย ปีหนึ่งรวมเบ็ดเสร็จ จี ดี พี บ้านเราก็ สิบ สิบหก สิบเจ็ด ล้านล้าน ล่าสุดตัวเลขผมดูเมื่อวานนี้เนี่ย จี ดี พี ประมาณการไว้ปีนี้ สิบเจ็ด ล้านล้านนะครับ ก็ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ เยอะกว่าเดิม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตลาดทุนเนี่ยวันนั้นพี่เต่าบอกว่ามีประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ล้านล้านพอๆกัน <coughs> ดังนั้นสองตัวเนี้ยรวมกันเนี่ยมันเป็น มันเป็นน้ำมันที่ขับเคลื่อนประเทศไทยฮะ ยานยนต์ประเทศไทยเนี่ยให้มันก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ แต่ปัญหาก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เป็นการผลิตเพื่อการส่งออกเนี่ยมันมันหายไปโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เอ้ยสองวันที่แล้วมีการประกาศบอกว่าเราติดลบเจ็ดเดือนแล้วนะครับ และช่วงสี่เดือนแรกเนี่ยก็ยังติดลบค่อนข้างมีแนวโน้มที่จะไม่ค่อยดีอยู่ <coughs> ก็เท่ากับว่าเครื่องยนต์อีกเครื่องหนึ่งที่ที่เป็นเครื่องที่เป็นเครื่องหลักของเราเนี่ยกำลังอ่อนลงนะครับ <coughs> นึกง่ายๆนะครับหน้าสิ้นปีนี้พอปิดปิดงบประมาณสามสิบกันยาเรามาดู จี ดี พี ของเราที่จริงๆมันจะเป็นเท่าไหร่ซึ่ง <coughs> ซึ่งผมว่าก็น่าจะต่ำกว่าต่ำกว่าเป้าต่ำกว่ามาตรฐานไปเยอะคำถามคือ <coughs> ตัวเลขที่เก็บเข้ามาต่ำกว่าเป้านะครับแต่ตัวเลขบัตเจ็ตที่เราตั้งเอาไว้มันเพิ่มมากกว่าเดิมปีที่แล้วนะครับมันก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยติดลบ <coughs> ในเชิงงบประมาณอีกมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ <coughs> ในเดียวกันเนี่ยนโยบายของพรรคการเมืองใหม่ที่เข้ามาเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยคุณตะจะต้องใช้งานเอ้ยใช้เงินทำนั่นทำนี่เต็มไปหมดเลยซึ่งดูแล้วมันก็จะไม่ค่อยได้ <coughs> โอกาสที่มันจะทำได้อย่างนั้นโดยที่ไม่ต้องไปกู้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับในการที่จะทำตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ <coughs> ประกอบกับเอ่อกลับมาดูเศรษฐกิจเรื่องของเกษตรเอลนิลานินญาใช่ไหมลานินญาหรือเอลนิโยลานินญา
ปีนี้เป็นเอลนีโญหรือเปล่าคะ
ก็
ปีนี้
อ่ะ ปีนี้แล้งครับ
ค่ะ
เป็นลานีญาครับ
ค่ะปีนี้แล้ง
ก็ปีนี้ส่งผลปีหน้านะครับ
อะ
มันก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับแล้งต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ ซึ่งสรุปสั้นๆ ง่ายๆ เร็วๆ ก็คือมองอนาคตเกษตรก็ไม่ดี ส่งออกก็ติดลบนะครับ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนก็ยังไม่เกิดขึ้น คำถามคือ <coughs> ปลายปีนี้มันจะต้องมีอะไรอีกหรือเปล่า ซึ่งผมไม่รู้นะครับ
มีหลายๆคอมเมนต์ที่ฟังเราอยู่ตอนนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราอ่านเพื่อนๆนะ คุณนูรีบอกว่าสิงคโปร์เปิดโอกาสให้นักการเมืองรุ่นใหม่มาบริหารประเทศแล้ว คุณ เอ็ม ที วี บอกว่าถ้าจะต้องเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศจะต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่คะ กกต.ต้องไปดูงานอีกกี่ประเทศนั่นไง คุณอภิชาติบอกว่าเลือกตั้งใหม่เสียทั้งงบประมาณ และก็เสียเวลาของประชาชน คุณเวซีบอก คุณเวซีตั้งคำถามว่าเขากลัวว่าจะต้องเปิดเผยทรัพย์สินที่หมกไว้หลายปีหรือเปล่าครับ เออ ไม่แน่ใจเนาะ เพราะว่าถ้าเขาพ้นจากตำแหน่งเขาต้องเปิดเผยทรัพย์สินใช่ไหมคะ
อืม
คุณสุพัชชัยจันหอมบอกว่าเราควรยึดหลักการเสียงข้างมาก ตั้งรัฐบาล ถ้าไม่ได้ก็ต้องเรียงอันดับสอง อันดับสามไปตามลำดับ คุณกิติมาแสดงความเห็นแบบนี้ค่ะ บอกว่าคงมีกลุ่มที่เสียผลประโยชน์จากการที่ก้าวไกลจะขึ้นมาเป็นรัฐบาล อืม คุณอรวรรณ confirm ว่าปีนี้เป็นเอลนิโยค่ะพี่ใหญ่ค่ะ
อ๋อเอลนิโยนะครับ
ค่ะ
ก็พี่ตาผมก็เป็นห่วงนะคือคือจริงๆแล้วผมก็อย่างสังเกตประเทศที่ผมอยู่ในโลกอย่างยกตัวอย่างอินโดนีเซียเนี่ยนะครับก็คือตอนช่วงที่เปลี่ยนถ่ายจากซูซิโลบัมบังแล้วก็โจโควีขึ้นมาเนี่ยก็ก็ตอนนั้นก็รู้สึกจะมีปัญหาติดขัดนิดหน่อยมีการฟ้องร้องกันตามวิถีของเขานะครับว่าเออมันมันเลือกตั้งถูกหรือเปล่าโกงหรือเปล่าแต่สุดท้ายขึ้นมาก็ก็ก็ไปรอดอะครับ
เป็น
หรือว่าอย่างประเทศที่ผมเพิ่งย้ายมาก็คือประเทศแองโกลาเนี่ยก็จากสงครามกลางเมืองแล้วก็กลายเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยก็ไม่ได้เต็มใบหรอกนะครับเพราะว่าตอนนั้นตอนที่เปลี่ยนจากจูอาโลเรนโซนะครับจากโจวานนีดอสซานโตสเนี่ยก็ก็เหมือนกับเผด็จการทหารขึ้นมาตั้งนักการเมืองเหมือนกันนะครับแล้วก็มันใช้เวลานะครับผมก็เลยยังรู้สึกนะพี่ตาว่าส่วนตัวผมเนี่ยพอเห็นประเทศไทยตอนเนี้ยผมก็คิดว่าระบบเดิมๆหรือว่ากฎหมายที่มันซ่อนอยู่เนี่ยมันคงไม่ง่ายหรอกนะครับที่ที่ที่คนมีอำนาจจริงๆจะปล่อยไปง่ายๆแต่แต่ผมก็ภาวนานะว่าถ้าเกิดเอ่อเห็นแก่ประเทศจริงๆเนี่ยก็ต้องก็ต้องทำอย่างที่ใหญ่พูดอะก็คือทำให้รวดเร็วโปร่งใสนะครับทำให้ประกาศตามกำหนดเวลาให้เร็วที่สุดกกตประกาศเมื่อไหร่ก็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 ไปแล้วก็ใครมีหน้าที่วินิจฉัยก็วินิจฉัยไปนะครับใครเป็นนักกฎหมายจะสู้ทางกฎหมายก็สู้ไปนะครับแล้วก็เตรียมแต่ผมยังฟังที่ที่ทางคุณพิธาพูดนะครับคือผมว่าเขาเตรียมการดีนะเพราะว่าเขามีเรื่องของ transition period นะครับมี transition team มีถึงขั้น risk management ด้วยนะครับมีถึงขั้นที่ว่าไล่เอาไว้ด้วยว่าอะไรที่เป็นความไม่แน่นอนอะไรที่เป็นความเสี่ยงแล้วความเสี่ยงแต่ละอย่างมีแผนเขาเรียก risk mitigation นะเหมือนกับว่ามีมีแผนในการรับความเสี่ยงอะไรนะครับมีมีแผนกำหนดการยังไงนะครับผมผมผมเองก็ภาวนานะครับให้ให้ทางประเทศไทยรีบตั้งรัฐบาลที่ที่ที่ถูกต้องที่เร็วที่สุดนะครับพี่ตา
ค่ะ อีกเรื่องนึงที่อยากจะชวนคุยในวันนี้นะ ก็คือเรื่องของ เอ่อ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเรายอมรับกันว่าปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาภาคธุรกิจ ปัญหางบประมาณต่างๆเนี่ยสำคัญที่อยากจะให้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาแก้ไขเนี่ย ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง น่าจะเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก วันต้าเห็นพี่เตาบรรยงอยู่ในห้องด้วยนะ ถ้าพี่เตาเอ่อสะดวกจะให้ความเห็นนะคะ เรียนเชิญพี่เตานะคะ เดี๋ยวต้าจะคุยต่อ คือเรื่องเนี้ย ต้าเห็น คือ คือต้าก็จะติดตามเพจต่างๆนะคะ มันก็จะมีในช่อง ในช่อง YouTube ของเพจลงทุนแมน แล้วก็มีในช่อง YouTube ของเพจ The Standard ที่มีการแบบว่าพิธีกรสัมภาษณ์เลยนะ โอเค พี่เตาเข้ามาแล้ว ขอบคุณมากค่ะ คือสัมภาษณ์ช่องลงทุนแมนเนี่ยพิธีกรสองคน ซึ่งเป็นพิธีกรสองคนนี้ก็เป็นพิธีกรที่เก่งทางด้านเศรษฐกิจ เพราะว่าทำรายการเศรษฐกิจมานาน สัมภาษณ์คุณไหม คือสัมภาษณ์ยาวเลยเป็นชั่วโมง แล้วก็ถามหลายๆประเด็นคุณไหมก็ตอบอะไรเงี้ย แล้วก็ปรากฏว่าต้าก็ไปอ่านคอมเมนต์ทั้งในเพจลงทุนแมน แล้วก็คอมเมนต์ของใน YouTube ของลงทุนแมน โอ้โห เราก็รู้ว่าคนที่อยู่ในคน คน คนที่เป็นคนที่ติดตามเพจลงทุนแมน ก็จะเป็นคนที่อยู่ในตลาดทุนใช่ไหม คอมเมนต์เนี่ยไปทางที่บอกว่าขอรัฐมนตรีคลังที่มีประสบการณ์มากกว่านี้เถอะ สรุปแบบนี้นะ แต่คือคอมเมนต์เยอะมาก แล้วก็จะเป็น เป็นประเด็นประเด็น แล้วก็เลยไปดูต่อ เอ๊ะ ฟังเพจเดียวเนี่ย เราอาจจะไบแอสกับคุณศิริกัญญาเยอะไปไหม แล้วก็เลยไปฟังที่ The Standard คุณไหมก็ให้สัมภาษณ์กับ กับ กับคุณเคน ก็ เอ่อ ก็พูด พูด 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 อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ฟังใช่ไหม ฟังก็เป็นชั่วโมง ก็คอมเมนต์ในเพจ The Standard ก็เป็นในแนวทางเดียวกับเพจลงทุนแมนนะ คนที่อยู่ในตลาดทุนอะไรต่างๆ ก็จะรู้สึกว่า โอ๊ย ขอเถอะ เวทีเนี้ย เวทีรัฐมนตรีคลังเนี่ย ไม่ใช่เวทีของคนฝึกงานนะ ขอรัฐมนตรีคลังที่มีประสบการณ์จริงๆเถอะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก่อนที่พี่เตาจะพูด ก็จะอ่าน อ่ะ พี่เตาคะ ก็จะอ่านประสบการณ์ของคุณศิริกัญญาให้ฟังก่อนนะ คือเราก็ไม่ได้ตัดสินว่าคนที่มีการศึกษาแบบนี้ควรจะทำงานอย่างไรนะ แต่ว่าลองฟังดู ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ถ้าดูจาก อ่า ประวัติของคุณศิริกัญญาตันสกุลนะคะ เธอมีชื่อเล่นว่าไหมค่ะ เกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันนี้อายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ เป็นสสมา หนึ่ง สมัย คือเป็นสส สี่ ปี หนึ่ง สมัย และถ้าปีนี้ได้รับการรับรองก็จะได้เป็นสสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เคยเป็นอดีตประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจ การศึกษาประถมศึกษาอนุบาลชลบุรี มัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนชนกัญญานุกูล แสดงว่าเธอเป็นคนชลบุรี มัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ จบปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จบปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และปริญญาโทสาขา Economics Market and Organization ที่ Toulouse Toulouse School of Economics ค่ะ อ๋อ จบที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มาทำก่อนที่จะมาทำหน้าที่สส เธอเคยเป็นนักวิจัยสถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ที ดี อาร์ ไอ ระหว่างปี สองห้าห้าสี่ ถึง สองห้าห้าห้า แสดงว่าเธอเป็นนักวิจัยที่ ที ดี อาร์ ไอ อยู่หนึ่งปี หลังจากนั้นก็เป็นผู้จัดการฝ่ายวิจัยสถาบันอนาคตไทยศึกษา ระหว่างปี สองห้าห้าห้า ถึง สองห้าห้าเก้า อ่า เป็นผู้จัดการฝ่ายวิจัยอยู่ประมาณ สี่ ปีค่ะ แล้วก็เป็น Senior Consultant บริษัท The Advisor จำกัด ระหว่างปี สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกหนึ่ง อ๋อ เป็น Senior Consultant อยู่อีก หนึ่ง ปี และก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายของพรรคอนาคตใหม่ สอง ปี สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าหกสอง อันนี้ตามประวัติที่ ที่ พี พี ที วี ลงไว้นะคะ ก็เลยมีการถามถึง เอ่อ ประสบการณ์คุณสมบัติของรัฐมนตรีคลังค่ะ อยากฟังความเห็นของพี่เตาบรรยงพงษ์พาณิชย์ค่ะ เชิญพี่เตาค่ะ
คุณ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 ต้าก่อนพี่เตาจะพูดเนี่ยผมขอเพิ่มนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
คือในอดีตเนี่ยย้อนหลังไปในอดีต ตั้งแต่สองสี่เจ็ดหก เลยเรามีรัฐมนตรีคลังมาแล้วห้าสิบสี่คน นะครับผมถามหน่อยสิ พลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์เขาชำนาญเรื่องเรื่องเรื่องเศรษฐกิจไหม ในปีสองสอง นะครับ คุณบรรหารศิลปอาชา ปีสามสาม คือคือก็คงต้องกลับมาดูว่าบางทีคงต้อง คือไม่รู้ผมไม่รู้นะการเมืองก็คือการเมือง แต่ถ้าเขามีความมั่นใจ แล้วอย่างที่ผมบอกมันฝึกงานไม่ฝึกงานผมว่ามันเป็นมันเป็นดราม่าล่ะ คือใครก็แล้วแต่นะครับเวลาคิดเนี่ยผมว่าคุณคุณไหมคงไม่ได้คิดคนเดียวคุณไหมคงไม่ได้อยากเป็นรัฐมนตรีคนเดียว แต่พรรคก้าวไกล รวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลเขาคงต้องคิดร่วมกันว่าใครคือคนที่เหมาะสม นะครับคือเรื่องนี้มองให้กว้างๆแล้วมองให้ ลึกๆทั้งกว้างทั้งลึกดูแล้วว่าใครคือคนที่เหมาะสมแล้วมานั่ง ทำงานตรงนี้เพราะการทำงานมันไม่ใช่เป็นคนคนเดียว เป็น one man show ที่จะดูว่าตัดสินซ้ายขวาหน้าหลังไม่ใช่นะครับประเทศไทยไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับครับผม
ค่ะ เชิญพี่เตาค่ะ
แถมให้อีกคนครับ
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นายประมวลสภาวสุ เป็นรัฐมนตรีคลัง โอเคครับ และแปลกนะที่เมื่อกี้ใครพูดนะ พี่ใหญ่นะ และรัฐมนตรีคลังสามหนึ่งสามสาม อย่างเงี้ย เป็นช่วงที่เศรษฐกิจไทยต้องใช้คำว่ารุ่งเรืองที่สุดอย่างหนึ่ง อาจจะเกี่ยว มีส่วนเกี่ยวแต่ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับ คือรัฐมนตรีคลังนี้เราต้องไปดูหน้าที่ก่อนครับ อันที่ อันที่หนึ่งเลยสำคัญที่สุดของรัฐมนตรีคลังก็คือหารายได้ เพื่อจะให้ประเทศนี้เอาไปใช้จ่าย ซึ่งอันเนี้ยครับ ปีหนึ่งตอนนี้เราเก็บภาษีได้ประมาณปีละสองล้าน เกือบสามล้านล้านนะ ภาษีอาจจะไม่ถึงสามล้านล้าน สองล้านเจ็ด ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยครับ ซึ่งอันเนี้ยครับ รัฐมนตรีคลังเนี่ยเขามีหน้าที่ดูแลกรมที่หารายได้ทั้งหมด นั่นก็คือกรมสรรพากร กรมศุลกากร แล้วก็กรมสรรพสามิต สามอันนี้สำคัญที่สุด แล้วก็มีกรมธนารักษ์ ซึ่งถือครองทรัพย์สินของประเทศ เช่นที่ดินอะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะมีรายได้เข้ามาได้บ้าง ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ที่จะดูแลให้การจัดเก็บรายได้เนี่ยเป็นไปตามกฎหมาย เป็นไปตามเป้าหมาย อีกอันนึงก็คือหน้าที่เกี่ยวกับนโยบายรายได้ อย่างเช่นการขึ้นภาษี การลดภาษี ซึ่งขึ้นภาษีเขาเองก็มีนโยบายที่เราเห็นแล้วนะครับว่าไอ้สวัสดิการหกแสนล้านเขาจะเก็บภาษีมาจากไหนบ้าง และรัฐมนตรีคลังก็มีหน้าที่มานำเสนอกฎหมายต่างๆ เพื่อจะให้เป็นกฎหมายแล้วก็ให้กรมต่างๆเนี่ยจัดเก็บ อันนี้หน้าที่ที่หนึ่งนะ คือการหารายได้ หน้าที่ที่สอง ซึ่งสำคัญมาก เป็นเรื่องของการควบคุมรายจ่าย หน้าที่ของรัฐมนตรีคลังนี้เป็นมาทุกยุคทุกสมัยคือจะต้องเป็นประธานกรรมาธิการงบประมาณ ซึ่งอันนี้ครับเป็นตัวที่จะกำหนดงบประมาณที่นำเสนอครม.นำเสนอสภา ซึ่งเวลาเขาอย่างนโยบายที่เขาพูดว่าจะตัดงบนู่นงบนี่ก็ต้องไปทำผ่านอันนี้แหละครับ ทำผ่านกระบวนการนี้นะ อันนั้นก็เพื่อที่จะลดรายได้บางส่วน เอ้ยโทษครับ รายจ่ายบางส่วน อันนั้นหน้าที่ที่สองที่สำคัญมาก หน้าที่ที่สามก็ คือ ปีละประมาณห้าล้านล้านอันนี้มากกว่างบแผ่นดินแต่มันก็มีงบลงทุนงบอะไรอยู่ด้วยแล้วก็มีรายได้ก็ประมาณเท่าๆกัน เนี่ยสูสีบางแห่งขาดทุน นะอย่างเช่นปตท.ก็กำไรสักแสนล้านแต่เป็นของรัฐแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งก็ต้อง ตัวแทนของรัฐมนตรีคลัง ในคณะกรรมการก็จะต้องไปต่อรองว่า ไอ้ กำไรนั้นจะจ่ายปันผลสักเท่าไหร่จะเก็บไว้ขยายกิจการสักเท่าไหร่เอาไปใช้หนี้เท่าไหร่ ของอันนี้ ทั้งหมด อันนั้นคือคือก่อนจะบอกว่าใครควรจะเป็นเราก็ต้องมาดูก่อนว่าหน้าที่นั้นคืออะไร นะครับ แต่จริงๆแล้วทำไม ผมกลับบอกว่า ประเด็นมันคือ นโยบายเป้าหมายสำคัญกว่าความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยครับหนีไม่พ้นหรอกครับ จะเป็น ถ้าไปจากข้างนอกถ้าไม่เคยเป็นข้าราชการกระทรวงคลัง ก็ต้องไปหาข้าราชการในกระทรวง ที่ หนึ่งเก่ง สองเข้าใจกลไกราชการกฎระเบียบต่างๆสามมีความสามารถ และสามเป็นคนดี โอเคครับ ซึ่งหายากหาง่ายนี่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของรัฐมนตรีคลังแต่ละคนแหละครับ ผมจะเล่าอะไรให้ฟังครับ ผมเคยคุ้นเคยกับอดีต